ท่วมสูงเลย น้ำไหลแรงไหลเชี่ยวมากเลยครับ จุดนี้เป็นประตูโรงเรียนบ้านกุดกว้างนะครับ น้ำไหลแรงมากเลยนะครับ บ้านกุดกว้างที่อยู่ ใกล้ริมชีน้ำก็หนุนขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ เริ่มเข้าทั่วหมู่บ้านแล้ว กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ วันที่ 10 ตุลาคม 2565 ผมพามาติดตามสถานการณ์น้ำท่วมบริเวณโรงเรียนบ้านกุดกว้างประชาสรรค์ ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ ตอนนี้น้ำท่วม ล้นทะลักเข้าไปในโรงเรียนแล้วนะครับ แล้วก็บ้านหลังสีน้ำเงินตอนนี้นะครับ ก็ ท่วมครับ ท่วมสูงเลย น้ำไหลแรงไหลเชี่ยวมากเลยครับ บริเวณนี้ก็จะมี นักแม่นปลานะครับ มายิงปลา สะพานนี้ห้ามขึ้นนะครับ ถ้าขึ้นสะพานก็จะไปลงบ้านโนนตุ่น ลงบริเวณหมู่บ้านถาวร น้ำท่วมสูงครับไปไม่ได้ อันนี้ชาวบ้านก็ ทยอยขนของออกจากบ้านนะครับ เพราะตอนนี้น้ำท่วมเข้าไปในบ้านแล้ว